สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตอนนี้เสียงก็มีหลายจุดนะครับเสียงก็มีหลายจุด
ตอนนี้โดนสาวน้อยทำงานแล้วครับที่บ้านเลิงแสง
ทางกองด้วยการทั้งไฟสอยดาว อาจจะได้แค่เงี่ยหูฟังเอาเรื่องพี่น้องเข้า
อำเภอภูเวียงครับ
เงี่ยหูฟังเอา
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับ นี่เราเป็นว่าบรรยากาศของบุญของท่าน
บรรยากาศภายในงานพี่น้อง
เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่เป็นว่างานวัดมันต้องเป็นอย่างนี้
นี่ ทุกแผนกก็ตอนนี้เวทีทั้งหมดเนี่ยได้
งานวัด
90% แล้วครับ
นะครับ
6 โมงตรง
ถ้าพ่อแม่นยังสี่กับพ่อแม่นงานวัด
6 โมง 10นาที 6 โมง 10 นาทีครับตอนนี้
มันต้องมีเสียงหลายหม่องหลายจุด เชิญชวนนะครับให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมทาน แต่มาปิดทอง
ไฟก็เหลือประมาณ 20 นาทีก็เสร็จครับ
ของลูกนิมิต นะครับในงาน
นี่ข้างหน้าครับประกอบแล้วก็ล้อจอขึ้นก็จบแล้วครับ
ปิดทองลูกนิมิต วัดสว่างเรื่องแสง ซึ่งงานที่มีไปจนฮอดวันที่ 25 มกราคมนะครับจนฮอดวันเสาร์ที่ 25 มกราคมเป็นมื้อสุดท้าย
มื้อนี้หมายเด็ดพี่น้องบางทีเขาไปใส่หนูบางใดนี่เป็นห้วย
แต่เชิญชวนพี่น้องมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันที่ 25 วันเสาร์ที่
ครับแล่นผ่านหน้าวัด
25 เนี่ย
นะครับอยู่ป่าอ้อยป่านั่นแหละ
เพราะว่า สิ่งที่พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ
แต่ไม่รู้ว่าเสียงลำโพงเขาที่ไป
เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับเจ้าวาดวัดหนองแวงพระรามหลวง
รบกวนมันว่าซะละที่ออกบ่ออก ภาวนาให้ออกแต่เว้นกับออกตอนดึกช่วง
เพื่อที่เดินทางมาแสดงธรรม
เพิ่นลำเลียงนะเพิ่นก็ที่เงียบจากนิดนึงเกินๆกะ
ให้พวกเราได้ฟัง นะครับ
หนูมันคิดได้
นอกจากนั้นก็ที่มีพระเถรานุเถระ
ออกมาเบิ่งกันนะบางนี่มันคือเงียบใช่ปะ
นะครับระดับเจ้าคณะอำเภอ
สงสัยมันเลิกแล้วแต่
นะครับหลายๆอำเภอ
พอมันย่างออกมานอกหูนอกนั่นปุ๊บ
ที่เพิ่นจะได้
พอเหยียบกระเดื่องเทียนึงตอนเขายีเตยก็หนูมันตื่นมาแล่น
เดินทางมา เมตตาธรรมมาประกอบพิธีทางศาสนา
ตำตับตำบ่วงเขาอีก
นะครับมาให้ศีลให้พรแก่พี่น้อง
ครับตามวางแผนของผมหรอกว่า
พุทธศาสนิกชน
แต่บ่รู้นี่เป็นไปตามแผนวะ
ในมือนั้น เชิญชวนท่านพี่น้อง
ครับ
นะครับเข้ามา
โอ้การวางระบบ หมองจอดรถจอดลาพี่น้องบ่อึดบ่อยากเลยครับหลาย
ร่วมในงานหลายๆมือวันที่ 25เรื่องวันเสาร์เป็นมือวันหยุดนะครับ
ทั้งนี้ก็หมองจอดรถ
หลายท่าน
ทั้งพุ่นครับหมองจอดรถแต่ผมไม่รู้ว่าทั้งพุ่นมันเข้ามาจาก
ว่าได้ไปทำการทำงานแต่เชิญชวน นะครับเสียงยาวๆนี่แหละ
ทางใดซะเนี่ย
บอกบุญ บอกกุศลไปหาพี่หาน้อง
ครับเนี่ย
นะครับให้ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว
มีแต่หมองจอดรถอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เนี่ย
ส่วนวันที่ 23 มื้ออื่นนะครับวันพฤหัสที่ 23 มื้ออื่นแล้วก็วันศุกร์ที่
ไฟประดับเพิ่นติดไปฮอดปากทางพุ่นแล้วนะ
24 มื้อฮื้อ กับมีบุญตลอดมื้อกันได้ครับกับมีบุญตลอดมื้อจังซี่ล่ะ
พูดล่ะ พูดล่ะพี่น้อง ยาวเบ้อเลยพุ่นน่ะ
วันที่ 24 ภาคกลางคืนก็สิมีหมอลำคณะใหญ่นะครับระเบียบวาทศิลป์ นะครับมาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
สุดยอดเลยครับ
ในวันศุกร์ที่ 24 นะครับภาคกลางคืน ส่วนภาคกลางวันก็จะมีกิจกรรม
สนามก็ถือว่า กว้างขวางเลยล่ะพี่น้อง
เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับทำบุญตักบาตรนะครับ 10 โมงก็จะมีพิธีทางศาสนา นะครับ 11 โมงถวายพระทหารเพศแก่พระสงฆ์สามเณร นะครับส่วนภาคบ่ายก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องได้ทำบุญนะครับบูชาพระไตรบูชาดอกไม้ตักบาตร108ตักบาตรประจำวันเกิดบูชาวัตถุมงคล เป็นเจ้าภาพพระป่า
งานฉลองพระอุโบสถครับ
ลอยฟ้าจังสี่บดมือนะครับตลอดมือตลอดคืนคือกัน จนกว่างานเฮาสิแล้ว จนกว่าสิฮอดวันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 งานเฮาสิไปแล้วอยู่ประมาณ5 โมงแลงตามกำหนดการที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับก็เป็นอันสิ้นสุดในมือนั้น ทุกอย่างเรียบร้อย มื้อนี้ถือเป็นวันแรกเป็นมื้อแรกนะครับ พี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อย อย่าเฝ้าเพลีย อย่าเฝ้าง่วงอย่าเฝ้าเหงา นะครับง่วงมากกับมีกาแฟให้บริการ มีโรงทานให้บริการทุกมื้อนะครับ โดยเฉพาะโรงทานมื้อนี้หลายหลาย แต่ว่าผิดอยู่อย่างหนึ่งว่ามื้ออื่นนี่ขอ เจ้าภาพโรงทานทุกโรงทาน ที่มาแล้ว
รอเรียบร้อยแล้ว
ให้นำรายชื่อไว้กรรมการเพื่อจะได้ประกาศอนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานให้
โอ้แต่มื้อนี้มาฮอดกับโรงทานกับมีแซ่บแซ่บพี่น้อง
มื้อนี้พอได้ประกาศอนุโมทนา นะครับ ส่วนมืออื่นมือฮื้อเนี่ยก็อยากให้ได้นำรายชื่อนะครับท่านใดเป็นเจ้าภาพแล้วก็เมนูที่นำมาแจกข้าวเป็นเมนูใดเนี่ยเขียนมาได้ครับ
<laughs> ขั้นตอนการติดไฟครับ
1 2 3 เขียนมาได้
มันสิยากแหน่แต่หน้าฝนเด้อบัดนี้
ก็อยากให้เจ้าภาพ โรงทานทุกโรงทานในปฏิบัติอย่างที่ตั้งแต่มือเป็นต้นไป
อย่าง
บ่ถ้าหน้าฝนเราสิติดจั่งใดวะ
เพื่อหยังครับ เข้ามาทำบุญมาแจกข้าว
ถ้าหน้าฝนแหม
เป็นว่ามีซื้อให้ปากผมมีบุญให้ลือซ่าเข้ามาทำบุญ
ไอ้ว่ามันสิมื่นเดะ มื่นอยู่เดะนี่
อยากให้พี่น้องเข้า
น้ำยางครับ
โล
ซื้อมา
น้ำเสนอน้ำยางครับ
กรรมการมันก็จะ
ว่า
ลูกละ 300ครับ
ได้ไปประกาศประชาสัมพันธ์
ขอดีใช่ไหม
ให้เทวดาฟ้าดินเพิ่นอนุโมทนาครับ
เนี่ย
เออ
ในกิจอันเป็นมหากุศลของเฮา นอกจากเทวดาฟ้าดินเพิ่นอนุโมทนาแล้ว
แต่ว่า โอ้ยคือ
พี่น้องผู้มาร่วมการร่วมงานได้ยินเพิ่นก็สิอนุโมทนา
มื่นกันไรเนี่ยถึงน้ำเนี่ย
เฮาได้บุญ
มื่นแล้วเนาะ
ได้ยังมันเศร้าถือหมวกก็ยังมื่น
พี่น้องผู้อนุโมทนาน้ำเฮาเพิ่นก็ได้บุญน้ำเฮาอีกเทื่อนึงเด้
เออแต่หมอกก็ยังมืด
นะครับเรียกว่าเป็นบุญสองต่อเป็นบุญสองทอด นะครับ เข้ามาให้นี่เป็นว่าทานามัยบุญบุญสำเร็จด้วยการให้
ทางนั่นเป็นทุ่งนาครับแต่คูคะนาโล้นเลยบ่มีหยังเลย
ส่วนผู้ที่เพิ่นยกมือใส่หัวสาธุเพิ่นเอิ้นว่าอนุโมทนามัยบุญ
ก็เลยบ่ได้ไปข้างหลังเพราะว่าผมย่างไปแล้ว
บุญสำเร็จด้วยการ
ย่างไปเบิ่งคูหญ้าคาทั้งพี่คูทั้งพี่เบิ่งแล้วโอ้บักคือแท้เนาะ
ยินดีหรือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา นะครับ
พี่น้อง FC เฮาบอกว่า
แม้นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นอนุโมทนาน้ำเฮาเพิ่นก็ได้บุญน้ำเฮาเด้
โอ้ยหนูมันลงห้วยไปแล้วว่าซั่นว่า
นี่คือยังคุณพ่อคุณแม่ย่างเข้าไปย่างออกมาอยู่นี่
เราจำชื่อบ่ได้เลยบ่ บอกลูกน้องผมบอกว่า
เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์เห็นพระประธานนั่งอยู่ในโบสถ์ยกมือใส่หัวสาธุบุญก็สำเร็จแล้วเด้
บอกพ่อใหญ่อันนั้นเราไปหาหนูแหน่ที่เรามักใส่หนูน่ะว่าซั่น พุ่นล่ะหนูอยู่ในห้วยพุ่นล่ะว่าซั่น
นะครับ
ป๊าด
ขนาดว่าท่านได้ทานเงินแม้แต่บาทเดียวเข้ามาได้บุญแล้ว
พ่อใหญ่อันนั้นว่าซั่น
นะครับ หลักๆคณะกรรมการที่มาเห็นงานอยู่นี่
ตั้งเวทีมา
ก็ได้บุญเด้
เบิดมื้อยังบ่เมื่อยเลยได้ยินคำนี้ขาอ่อนเอแลเลย
นะครับได้บุญ เรียกว่าบุญที่สำเร็จจากการมาซอยงานส่วนร่วม เพื่อนเอิ้นว่าไวยาวัจจมัยบุญบุญสำเร็จด้วยการมาช่วยเหลือ งานส่วนรวมกิจการของวัดของบ้าน เป็นหลักบุญได้บุญกิริยาวัตถุ10 ประการนะครับ เฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ได้บุญได้นี่ บ่เป็นว่าบ่ได้เด้ ได้บุญพี่น้องก็ได้บุญกรรมการก็ได้บุญทุกคนที่มาอยู่นี่ได้บุญหมด นะครับ เข้ามานี่ครับตัวหนังสืออยู่ตั้งหัวนี่มันว่าซุ้มประตูบุญมันเอาวะแสดงว่าเข้ามานี่นี่ เรียกว่าเข้ามาในบรรยากาศของบุญ นะครับบุญใหญ่ ว่าเป็นบุญน้อยๆเรียกว่ามหาบุญมหาทานนะครับ ถ้าไม่มีโอกาสมาปิดทองลูกนิมิตมาอธิษฐานผ้าไตรมาอธิษฐานดอกไม้ เข้าบูชาไปอธิษฐาน
มื้อนี้รถคอนวอยก็จอดเรียงกันจังซี่แหละพี่น้อง
นะครับเข้าปรารถนายังอธิษฐาน
เรียงกันใช้ไล่อยู่นะก็เป็นตาเบิ่งเด้ล่ะ
เข้าเป็นโรคเป็นไข้เก็บอดอแอ อยากเศร้าเจ็บเศร้าไข้เฮาอธิษฐาน
อบอุ่นดีครับเราต้อง
เฮาเฮ็ดธุรกิจการค้าการขาย
การ มาอยู่หมอลำ พี่น้องวงใหญ่เนี่ยเราต้อง
อยากให้ธุรกิจรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเฮาอธิษฐาน
อยู่ในรั้วสังกะสีเด้ออยู่ในบริเวณของเราครับ
เฮามีลูกมีหลานอยากให้เรียนหนังสือเก่งๆเฮาอธิษฐาน
ไปซื้อลูกชิ้นซื้อหยังแล้วก็ฟ้าวกลับมาครับบ่แม่นว่าไปนั่ง
นะครับ เฮารับราชการตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้
อยู่นำหมู่เพิ่นเป็นไทบ้านมาเที่ยวจั่งบ่แม่นเดะ
อยากเงินเดือนขึ้นอยากมีตำแหน่ง อยากมีขีดมีขันขึ้นทุกปีทุกปีเฮาอธิษฐาน
ครับ อยากกินหยังก็ย่างออกไปเด้อกำลังยังบ่มีคนน่ะย่างออกไปครับ
นะครับ เรียกว่า
ซื้อๆๆแล้วก็กลับมากินอยู่รถเรา
ต้องการหยัง
อันนี้เราก็สิเป็นประมาณจั่งซั้นชีวิตพวกเรา
อธิษฐานอันนั้น อธิษฐานหลายอย่างก็ได้
บ่แม่นว่าโอ้จะไปเห็นผู้แสผู้สาวหลาย 3-4 ทุ่มออกไปย่างเบิ่งกันน่า
นะครับเพราะไม่ว่าอธิษฐานในอย่างเดียวเด้ ปรารถนา10 อย่างอธิษฐาน10อย่าง
บ่มีครับ
เดี๋ยวหลวงปู่อยู่ในโบสถ์
เพราะว่าตื่นเช้าเราต้องเฮ็ดงานอีก
เพิ่นจะให้พรเฮาดอก
พี่น้องหลายๆคนก็สิว่าโอ้มานั่งเบิ่งหมอลำกันบ่คอนวอยยามนั้น
นะครับเพิ่นจะให้ความสำเร็จแก่เฮา
แล้วมาเบิ่งหมอลำ4 ปีกว่าที่ผมมาอยู่นี่ผมยังบ่ทันได้รู้เลยว่าเพิ่นเล่นอิหยังกันเพิ่นเล่นจั่งใดกันแต่บ่รู้เรื่องเลย
เพิ่นว่าบุญนี่เป็นพลังบริสุทธิ์ครับบุญนี่เป็นพลังบริสุทธิ์ ถ้ามีในตัวเฮาหลายเนี่ย
นอกจากเห็นในคลิป
พลังของบุญที่ดึงดูด
บ้างบางส่วน
สิ่ง
ครับ
ดีงาม
เพราะว่าแค่เวลาเราที่พักผ่อนก็บ่มีแล้ว
ดึงดูดความเจริญ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเขามาหาเฮาเด้
ส่วนหลายก็เป็นเวลาขับรถ ครับขับรถพอหลังจากขับรถก็คือตั้งเวที
เฮาต้องสร้างบุญให้มันหลายเพิ่นว่า
พอหลังจากตั้งเวทีก็คือต้องนอนแล้ว
ถ้าเฮามีบุญหลายแล้วเนี่ย
ครับมันสิเป็นประมาณนั้นชีวิตผม
เฮาบ่ต้องเดินทางไปขอนำหลวงพ่อวัดนั้นวัดนี้เด้ครับ
วัฏจักรผมมันสิอยู่ประมาณนั้น บ่แม่นแต่ผมดอกคอนวอยทั่วไปนี่แหละ
พลังบุญที่อยู่ในตัวเฮาเนี่ยมันสิดึงมาเอง
นอกจากแผนกใดคอนวอยก็จริงอยู่แต่เพิ่น
ดึงความสำเร็จดึงความสุข
หนักแต่เพิ่นหนักแป๊บเดียว
ดึงความบ่มีโรคมีภัย
อาจสิเฮ็ดแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
นะครับดึงความก้าวหน้า
อาจสิมีเวลาพักหลายเพิ่นก็อาจสิย่างได้
ดึงเงินทองทรัพย์สินเข้า มาเอง
แต่ของผมนี่
เฮ็ดบ่พอได้ก็สิได้
แผนกขับรถพร้อมนี่โอ้ยโชเฟอร์พร้อม
เฮ็ดบ่พอรวยก็สิรวยถ้าบุญเฮาหลายเพิ่นว่า
ยาวๆเลยครับ
ซื้อเลขบ่เป็นตาถือกันยังถือ
บ่ได้ไปใดนำหมู่ดอก
นี่คือคนบุญหลาย
พอฮอดค่ำนี่ขาก็ย่างบ่ออกแล้วมันเมื่อยแล้ว
ฝันเห็นต้นกล้วยต้นเดียวไปซื้อก็ถือ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
นี่คือคนบุญหลายครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฉะนั้น